ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านนาของเฮาเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งสวนบักพริกนะครับ มาเก็บบักพริกไว้ถ้าไปตำแจ่ว บักพริกกะปีนี้ปลูกยากยากนะครับ บักพริก เพราะว่าผักสวนครัวของผมกะมีแค่นี้แหละเนาะครับเนาะ มีแต่บักพริก แล้วก็นี่ก็บักฮุ่งนะครับ ไปตำ บักฮุ่งก็เป็นหมากดกแต่อยู่ปีนี้ มาเก็บบักพริก สุกแด่บ่สุกแด่ บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาชมเบิ่งไฮ่เบิ่งภู เก็บบักพริก สิพอได้ตำกินเกี่ยวข้าวอยู่ติ บักฮุ่งก็ได้ ปลูกยากนะครับพี่น้อง บักหุ่ง บ่ บักพริกนะ ปลูกยาก มันก็เป็นแมงเป็นเพลี้ย ก็บ่ได้ใส่สารเคมีหยังดอก คันใส่สารเคมีก็ย้านว่าเฮามากินมาหยังก็ย้านสารเคมีนี่เนาะพี่น้องเนาะ คันได้ใส่สารเคมีก็สิดีกว่านี้อยู่ เฮาก็บ่อยากพ่นยาพ่นหยังนี่แหละ พริก มีบักหุ่งต้นหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าหมากดกดก พอได้ ว่าแต่ตำยามเกี่ยวข้าว บัดนี้สิพาลงไปเบิ่งทุ่งนานะครับพี่น้อง ข้าวถ้าบ่ล้มก็คือสิดีอยู่ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่า สำหรับเช้านี้ก็ได้ครับ พาไปเบิ่งป่าข้าวเนาะ เนาะ ข้าวก็สูงสูงงามงามพี่น้อง ป่าข้าวกำลังงาม ป่าข้าว คันบ่ล้ม ข้าวมัน ปีนี้ออกพรรษาแล้ว ข้าวบ่ทันได้ถอกนะพี่น้องเนาะ กำลังถือแหวน ถือแหวนแล้วก็สิมานไวๆ นี่แหละเนาะพี่น้อง แต่ก็ท้องเบ่งแด่แล้วล่ะ ท้องมันก็สิเบ่งแด่แล้ว หมอสิถอกออกฮวงละ พี่น้องสังเกตนะครับเด้อ คือปีกายนี่ออกพรรษา ออกพรรษานี่ข้าวสิถอกฮวงแล้วพี่น้อง บ่มีมานข้าวไปใส่ฮ้านประทีปดอกไม้เนาะครับเนาะ สำหรับปีนี้ข้าวบ่ได้ถอก แต่ว่าพรรษาออกไปแล้วนะครับ เปลี่ยนปีเปลี่ยนเดือนเปลี่ยนระบบ อิหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง ข้าวสูงอีหลีครับ ถ้าบ่ล้มก็คือสิเกี่ยวง่ายอยู่ พามาเลาะเบิ่งป่าข้าว ป่าข้าวงามงาม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามเนาะครับเนาะ